ไขก็คือจบแต่มึงไม่คิดจะแก้ไขมึงจะตะแบงแถกันไปมันไม่ได้นะมึง เข้าใจป่ะมันไม่ได้มันต้องอยู่ในหลักของความเป็นจริงไอ้การที่มึงจะ เรียกร้องสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมอะไรกูไม่ว่าหรอก แต่คำถามคือกูก็เห็นหลายๆวัดนะที่เขามีความต้องการเหมือนมึงเนี่ยนะ เขาก็พยายามที่ จะระดมกันเองนะ ถามว่าณวันนี้อะ ยกตัวอย่างเลย ยกตัวอย่าง แบบจริงๆจังๆเลย วัดธรรมกาย กูไม่เห็นวัดธรรมกายเนี่ย เขาจะไปขอเงินจากรัฐบาลเลย เขาก็รวบรวมจากจิตศรัทธาของพวกเขาเอง วัดธรรมกายนี่เป็นระเบียบมากนะคุณรู้ป่ะ พระเองนะจีวรนี่แบบตึงมาก จะเดินจะอะไรนี่เป็นระเบียบทุกอย่างเป็นระเบียบหมด ผมเคยไปครั้งหนึ่งแต่ผมไม่ได้ไปอยู่ ในการนั่งสมาธินะผมไปเนี่ยเพราะว่าผมอยากรู้ว่าวัดธรรมกายเขาสอนแบบไหนก็เข้าไปดูเหมือนที่อาจารย์เบียร์บอกอะ ถ้าคุณอยากจะนั่งสมาธิคุณก็ต้อง เข้าไปใน สถานที่รวมของคนอยู่เยอะๆก่อนจะได้รู้ว่าการนั่งสมาธิต้องมีวิธีปฏิบัติยังไงผมก็อยากจะรู้ผมก็เลยเข้าไปก็ไม่เห็นมันมีอะไรก็เห็นแบบว่าไว้ทุกคนเขาก็พร้อมใจช่วยเหลือกันยิ้มแย้มแจ่มใสไม่มีใครรวยไม่มีใครจนทุกคนช่วยเหลือกันหมดพระมีระเบียบมากทุกอย่างสะอาดสะอ้านมากคำถามเขาไปขอเงินจากวัดธรรมกายเนี่ยเขาไปขอเงินจากรัฐบาลมาทำเหรอ เขาก็เอาเนี่ยอย่างที่เห็นน่ะคือความศรัทธาความเชื่อ แล้วก็พูดอยู่ทุกครั้งว่าศรัทธาความเชื่อกูไม่ได้โกรธใครเพราะต่างคนต่างมีความศรัทธากับความเชื่อไม่เหมือนกัน วัดของพระพยอมอ่ะ ผมถามว่าในวันนี้ เขาเลี้ยงคนน่ะเท่าไหร่ เขาปลูกผักขายของนู่นนี่นั่น นำของที่ คนไม่ใช้แล้วไปซ่อมและขายเนี่ยคำถามคือ เขาต้องไปขอเงินจากรัฐบาลมาทำไหม ไม่เห็นมีเลย เขาใช้ความสมถะของหลวงพ่อพยอม ไม่เห็นจะมีอะไรเลย แต่พวกคุณแม่ง คิดว่าทุกอย่างง่ายหมดไง แค่ไปขอเงินรัฐบาลแล้วก็จบ มันจริงเหรอวะ เสียตอบว่าพระพยอมพูดถึงการเมืองกูไม่นับถือเห็นไหม เนี่ยแต่ละคนมันก็มีความคิดไม่เหมือนกันไง เข้าใจป่ะผมถามว่าณวันนี้ถ้าเกิดนายกอุ๊งอิ๊งอ่ะ เกิดบ้าจี้ขึ้นมาโอ้โห โยนไป 20,000 ล้าน เพื่อไป สร้างศูนย์อะไรของเขาอะศูนย์การเรียนรู้ของเขาอะ ผมถามว่าเอาเงิน 20,000 ล้านอะ มาช่วยคนในประเทศ เกี่ยวกับเรื่องค่าน้ำมันค่าไฟ ค่าแก๊สหุงต้ม อันไหนมันสำคัญมากกว่ากัน ไฟ น้ำมัน แก๊สหุงต้ม กับไอ้ศูนย์การเรียนรู้เนี่ย อันไหนมันสำคัญมากกว่ากัน ตรรกะแม่งโคตรง่ายเลย ถ้าเขาต้องโยนมาให้มึง 20,000 ล้านและไอ้ศูนย์การเรียนรู้ที่มึงอยากจะทำเนี่ยไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่ แต่ถ้าเกิดโยน 20,000 ล้านมาช่วย คนที่แม่งค่าไฟค่าน้ำมัน ค่าแก๊สหุงต้ม โทษทีนะทันทีครับ แล้วทำไมกูเป็นคนหนึ่งที่เสียภาษีแล้วกูต้องเอาภาษีกูไปทำศูนย์การเรียนรู้ทั้งที่ประเทศไทยแม่งมีวัดเป็นหมื่นๆวัด วัดมีเป็นหมื่นๆวัด มึงเบิกไปเลยซื้อกระดานมาอันหนึ่งแล้วให้พระเนี่ยนะที่บวชกันอยู่เนี่ย บางองค์เรียนจบมหาลัยนู่นนี่นั่นมาสอนดิ เนี่ยศูนย์การเรียนรู้ที่ไม่ต้องลงทุน คำถามคือมันมีนัยยะอะไรเหรอไอ้ 20,000 ล้านเนี่ย แค่นี้ยังคิดไม่เป็นเลย จะตะแบงจะทำไม่ได้ศูนย์การเรียนรู้มึงก็ไปทำกับกลุ่มมึงดิน่ะกลุ่มเชื่อมจิตมึงอ่ะมึงก็ไปหาเงินทำกันง่ายมากมึงจะเรียนกี่เรียนก็เอาเลย ภาพรวมมันไม่ได้ ระบบการจัดการไม่ดีทำอะไรคือ ทุกอย่างนะผมจะบอกให้ เรื่องจะทำไอ้ศูนย์การเรียนรู้นู่นนี่นั่นกูไม่รู้หรอกแต่เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ ต้องให้ทางสำนักพุทธเป็นคนจัดการไม่ใช่พระองค์นี้ จริงๆพระองค์นี้ไม่ได้มีสิทธิ์ในการที่จะมาขอทำศูนย์การเรียนรู้ นะ ครูถามว่าวันนี้แก๊ส440 บาทเนี่ยถ้าเหลือประมาณ350เนี่ย กูว่าอันนี้เรียนรู้ได้ดีด้วย พ่อค้าแม่ค้าจะต้องไม่ต้องขายผัดกะเพรา50 บาท อาจจะเหลือ40 บาทหรือ35 บาทเหมือนเดิมอันเนี้ยกูว่าเนี่ยเรียนรู้จริง ยังไม่เข้าใจเลยว่าอันไหนสำคัญและเร่งด่วน ศูนย์การเรียนรู้สำคัญไหมสำคัญแต่ไม่เร่งด่วน แต่ค่าแก๊สค่าน้ำมันค่าไฟที่กำลังขึ้นอยู่สำคัญแล้วก็เร่งด่วน ฉะนั้นก่อนที่จะคิดอะไร อย่าคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่คิดว่าตัวเองจะทำประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติถ้าคิดว่าจะทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติต้องหยุดความคิดไอ้ศูนย์การเรียนรู้ เชื่อเหอะ โรงเรียนที่ดีไม่ได้บอกว่าจะมีเด็กนักเรียนที่จะดีทุกคนนะเว้ยกูจะบอกให้ โรงเรียนที่เสียค่าเทอมแพงๆอาจจะมีเด็กเหี้ยเต็มโรงเรียนก็ได้ ฉะนั้นคือไอ้ศูนย์การเรียนรู้มันไม่ได้บอกว่าพอแม่งมีแล้วจะมีพระที่ดีนะเว้ยพระที่ดีไม่อยู่ที่การเรียนรู้มันอยู่ที่จิตสำนึกกับการปฏิบัติ เข้าใจป่ะ มันอยู่ที่ข้างใน จะบวชจะเป็นพระภิกษุสงฆ์อ่ะมันอยู่ที่ข้างในไม่ได้อยู่ที่นี่ จริงๆ ไปทำตัวเองให้ดีก่อนแล้วค่อยว่ากันในศูนย์การเรียนรู้เนี่ยจะเรียนเมื่อไหร่ค่อยว่ากัน <laughs> ไอ้เหี้ย นะ ถ้าเป็นไปได้นะ กูขอถวายให้ทั้งพระปิ่นเสาแล้วก็ธนวยด้วยแล้วกันนะ อันนี้เขาเรียกน้ำทิพประทาน เวลากินไป2 วันมันจะถ่ายออกเพื่อสิ่งที่อยู่ในสมองอ่ะมันจะออกไปตามน้ำที่ประทาน ร่างกายจะได้สมบูรณ์สมองและสติจะได้สมบูรณ์ กูให้ฟรีนะ มาได้เลยกูยอมเสียตังค์ขวดละ450ช่างแม่ง กูให้เลยไปกิน2 วันให้มันถ่ายออกมา ถ่ายความคิดที่ไม่ดีออกมาถ่ายสติที่มันไม่มีสติสตังออกมาให้หมดเลย โครงการ3 แผ่นนะจะมาขอเงิน 20,000 ล้าน ก็นั่นแหละ ฉะนั้นคือถ้าเกิดไม่เข้าใจคำว่าสำคัญแต่เร่งด่วนกับสำคัญแต่ไม่เร่งด่วนก็พูดยากนะคนเรานะ มันต้องใช้ มุมมองที่มันเป็นกลาง ถึงจะคุยกันรู้เรื่องนะ ถ้าเรามองตัวเองนะเราจะมองคนอื่นไม่เห็นเลย แต่ถ้าเรามองตรงกลางเราจะเห็นคนอื่นด้วย จริงๆ ไม่เป็นไรจะให้จนกว่าถ่ายหมดอ่ะพี่ยาย่า นะ ขี้มันสมองไงก็ใช่ไง มีขี้สมองเยอะไงน้ำที่ประทานมันช่วยระบายอยู่แล้วไง มันช่วยเอาพวกไขมันอุดตันออกอยู่แล้วไง ฉะนั้นคือแทนที่ออกซิเจนจะไปเลี้ยงสมองไม่พอกินน้ำที่ประทานหายหมดอ่ะ จริงๆ นะต้องคือเราไม่ได้จำกัดแบบไปกำจัดเขาหรอกแต่เราแค่อยากจะให้เขารู้สึกว่าให้เขามองมุมมองที่มันเป็นกลาง ถ้าวันนี้มานั่งคุยกับผมผมถามว่าณวันนี้ไอ้ศูนย์การเรียนรู้กับค่าไฟค่าน้ำค่าน้ำมันอันไหนมันสำคัญกว่ากันกับคนไทยทั้งประเทศ ไม่ใช่ว่ากูไม่อยากให้พระพุทธศาสนาแบบไม่คงอยู่นะกูอยากให้คงอยู่แหละแต่คำถามคืออะไร มันมีเรื่องที่มันสำคัญกว่าที่คุณจะมานั่งทำศูนย์การเรียนรู้ไง มันแยกแยะความสำคัญได้อะคนเราอะ ถูกป่ะ เศรษฐกิจตอนเนี้ย ศูนย์การเรียนรู้เหรอคุณรู้ป่ะว่าตอนนี้นิคมอะปิดไปกี่เฟสแล้ว คุณรู้ป่ะว่าณวันนี้ ดอกเบี้ยเนี่ย กำลังจะลอยตัวนะ คุณรู้ป่ะ คนที่เคยผ่อนบ้านเนี่ย นะ 10,000 กว่าบาทจะกลายไปเกือบ 20,000 แล้วนะ มันมีหลายเรื่องหลายราวนะที่มันเกิดขึ้นแล้วมันสำคัญจะต้องเร่งด่วนในการจัดการนะ ฉะนั้นคืออย่ามองแต่ตัวเองต้องมองภาพรวมทั้งหมดของเนี่ยทั้งหมดเลย นะ ไม่ไปมองแต่ตัวเองอย่างเดียวตัวเองก็ถูกอะดิใช่ป่ะ คนตกงานมากมายจะไปเรียนรู้อะไรอะณวันนี้ เราเป็นคนที่ได้รับอย่างเดียวเราไม่เคยให้ไง เพราะอะไรเรายืนเฉยๆแล้วคนก็มาใส่บาตรไง คุณเคยรู้หรือเปล่าว่า ตลาดตอนนี้เป็นยังไงบ้าง คุณไม่เคยเดินตลาดเช้าคุณมีแต่ยืนรอตลาดเช้าไง คนในตลาดแต่ละคนน่ะนั่งมองหน้ากันยิ้มต่างคนต่างซื้อกันเองแล้วนะ เศรษฐกิจตอนเนี้ย คนตกงานก็ต้องหางานทำเพชรเอกสวัสดีครับ ทุกคนมันดิ้นรนหมดแหละ นะ มีแต่คนขายของไงแต่ไม่มีคนซื้อของเนี่ยพี่ธนพรเขาก็บอก ฉะนั้นคือกำลังจะบอกว่านะวันนี้ อะไรที่มันช่วยเหลือกันได้มันก็ต้องช่วยเหลือกัน สิ่งใดที่มันสำคัญแต่ยังไม่เร่งด่วนก็อย่าเพิ่งทำก็หมดเรื่องแค่นั้นเอง ก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่มันมาตะแบงตะแบงอยู่เนี่ยคืออะไรอยากจะมีแสง อยากจะทำให้คนเขารู้จักอย่างเงี้ยเหรอ เรามีจุฬาลงกรณ์วิทยาลัยอยู่แล้วนะศูนย์การเรียนรู้พระก็นั่นน่ะสินะแค่จุฬาลงกรณ์วิทยาลัยนี่ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จะรู้กันไปถึงขนาดไหน <laughs> เยอะแยะขนาดนี้ทำไมจะต้องสร้าง นะ พอนักศึกษาจบใหม่ไม่มีอาชีพรับรองนี่มันคือเหตุผล ฉันคือการแก้ปัญหาของรัฐบาลเนี่ยเขาจะต้องแก้ปัญหาในจุดที่มันสำคัญเขาไม่ได้ คิดว่าเรื่องการเรียนรู้ไม่สำคัญนะแต่มันรอได้ นะแล้วมันก็มีวัดเป็นหมื่นๆวัดให้มึงแม่งไปเรียนรู้ได้ฮะมึงไปกันครบหรือเปล่าวะ หนึ่งจังหวัดพี่คิดว่ามีพระกี่วัดวะ แล้วมีกี่วัดในจังหวัดนั้นน่ะพี่คิดดูดิ ฉะนั้นคือ ไม่ต้องถึงขนาดทำแบบนั้นหรอกจริงๆนะ ไอ้ที่พูดไม่ได้มีความโกรธเกลียดนะแต่ก็จะบอกว่า อะไรที่มันสำคัญมันควรจะทำก่อน เราอะนะครองพระเหลืองเองอะ ควรจะปฏิบัติตัว นะอยากให้คนอื่นนะ มาเรียนรู้กับเราอยากให้คนอื่นนู่นนี่นั่นเราจะต้องทำตัวให้เขาอยากจะมาเรียนรู้กับเราก่อน นะ ทำยังไงอ่ะ ให้เขารู้สึกว่าเว้ยเราเป็นคนที่น่าเคารพ เราเป็นพระที่น่าศรัทธาเราเป็นพระที่แม่งปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างเงี้ยกูว่านะก่อนที่จะทำศูนย์อ่ะทำตัวเองก่อน ก่อนที่จะเริ่มต้น ปักเสาเข็ม นะเสาเข็มแรกต้องเป็นตัวเราเองนะเว้ย ตัวเราเนี่ยคือเสาเข็มเสาเอกเสาโท นะปักให้มันแข็งแรงนะแล้วค่อยกระจายออกไปพี่ศิริลักษณ์สวัสดีครับ นะ ไม่อยากมีใครไปเรียนรู้ทุกคน อนาถมีงาน <laughs> นะ จริงๆนะเราแม่งแบบเห็นแล้วเราก็แบบ คือจะไม่พูดจะปล่อยผ่านก็ไม่ใช่เรื่อง แต่พอพูดแล้วเราก็รู้สึกว่าแม่งก็เดี๋ยวจะเป็นหนึ่งงูนอย่างนี้คือไม่ได้อยากสร้างความขัดแย้งนะแต่บางเรื่องอ่ะอยากจะแบบบอก ให้รู้ว่ามันเป็นแบบนี้ มันต้องให้คนศรัทธาตัวเราเองก่อน นะ เนี่ยอย่างหลวงปู่ศิลาเนี่ย ผมยังไม่เคยเจอท่านแต่ผมเคารพท่านมาก ผมศรัทธาหลวงปู่ศิลามาก ผมไม่เห็นต้องมาให้หลวงปู่ศิลามาสอนอะไรเลย เข้าใจป่ะ คือเรารู้อยู่แล้วไง คือบางครั้งนะ ผมจะบอกอย่างหนึ่งนะว่า เวลาที่เราอ่ะมีความต้องการอะไรที่มันเกินตัว มันจะเป็นทุกข์ แล้วพอเป็นทุกข์อ่ะ มันจะมองทุกอย่างไม่มีความสุขเว้ย ไปแล้วครับเจ๊พัดไปแล้วนะยายน้ำพึ่งสวัสดีค่ะล่าสุดนัดตบสาวตำรวจส่งตัวฝากขังเรียบร้อยนะ เอาจริง เขาจึงบอกว่าหลายๆอย่างนะในสังคมเนี่ยนะถ้าเราไม่พูดเราไม่กระตุกไว้นะแม่งก็ไปกันใหญ่ นะไม่เคยเจอเหมือนกันระลึกถึงท่านเหมือนกระดาษก็จริงเนี่ยผมไม่เป็นคนที่นับถือหลวงปู่ศิลามากนะผมจะบอกให้ แล้วผมก็เป็นคนโชคดีที่ผมจะมีของดีๆของหลวงปู่ศิลานะเว้ยกูจะบอกให้ ล่าสุดอะ ผมได้ถุง ได้น้ำเต้าอะกับอะไรวะเบี้ยแก้ ผมยังเอามาให้กับคนในไลฟ์เลย ถามคนในไลฟ์อยู่ดิ จริงๆเดี๋ยวจะให้ดู เนี่ย เดี๋ยววันเนี้ยผมจะส่งให้แล้วเนี่ยวันนี้ผมมาส่งให้แล้วเนี่ย ผมมาเป็นคนโชคดีนะ พูดตรงนะไม่ได้โกหกนะเนี่ย ไม่ต้องไปถึงวัดมีคน มาช่วยเรื่องข้าวกล่อง ขอให้ผมมาช่วยข้าวกล่อง แล้วผมมาเกรงใจนะคนมาช่วยข้าวกล่องผมก็เลยให้เนี่ย ให้ไปทั้งหมดเนี่ย ให้ไปหมดนี่เลย แต่เท่าไหร่กูจำไม่ได้แล้ว จำไม่ได้จริงๆนะให้ตายเลยกูจำไม่ได้นะเท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวก่อนวะ เท่าไหร่วะ เฮียลืมจริงนะเนี่ย เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้อะ น่ารัก เบี้ยแก้มีอีกไหม คือเป็นชุดอย่างนี้เลยเป็นแบบนี้เลยเนี่ยที่ผมให้บูชากันนะของหลวงปู่เนี่ยแต่ผมแถมนี่ให้ด้วยไง เขามาช่วยเข้ากล่องนะที่จะแจกวันอาทิตย์เนี้ยเนี่ยพระพิฆเนศเนี่ยหยดน้ำเนี่ย เท่าไหร่วะมีใครบูชาไปวะกูจำไม่ได้แล้ว จำไม่ได้จริงนะเนี่ยพี่จุ๋มจิ๋มมาดีค่ะ เท่าไหร่วะ259ใช่259 บาท259 บาท ใช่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 259ใครอยากได้นะทักมาได้เลยนะวันนี้กูมีอารมณ์แล้วเดี๋ยวกูแจกแม่งให้หมดเลย259 บาท เป็นพันเลยนะ ผมจะบอกให้ แต่เจมันให้ผมมาเนี่ย เจ๊ให้มา2อย่าง เจ๊ให้มาแค่นี้ ให้มาแค่ไอ้ห่อผ้ากับนี่ น้ำเต้า เรียกทรัพย์ แต่ผมมาให้พระองค์นี้ไปเฉยๆ ที่เจ๊ทำข้าวกล่องอะ มาตอนที่ไปที่บ้านเขียวเดียแล้วเขียนคำว่าถุงเว้ย ไปที่บ้านเขียวแล้วเขียนคำว่าถุง เนี่ย ใครอยากได้ก็บอกแล้วกันวันนี้อารมณ์อยากแจก นะ พี่ยังไม่ได้ก็เดี๋ยวส่งวันนี้แหละ นะ ช่วงนี้ส่งไอ้น้ำที่ประทานฝนมันตกที่ร้านโอ้โหต้องรีบส่งน้ำที่ประทาน นะ จองไม่ได้ จองไม่ได้ คือเรื่องของเรื่องคือเวลาฝนตกอ่ะเด็กมันเข้ามาเอาของลำบากมากที่บ้านเดีย นะของเจ๊พรเดี๋ยวส่งไปพร้อมน้ำที่ประทานอีก2 ขวดไงเจ๊ดวงพร ถุงอ่ะใครอยากได้ไปที่บ้านเขียวเดียแล้วกัน บ้านเขียวไม่มีค่ะ นี่ D.LOVE 168นะ ของเจ๊ดวงพรเดี๋ยวไปพร้อมน้ำที่ประทานอีก2 ขวดไง คือน้ำที่ประทานกล่องมันใหญ่ ผมเลยต้องรีบแพ็คเพราะ2 วันที่ผ่านมาเนี่ย สุดยอดค่ะตกทั้งวันเลย แล้วเวลาตกอ่ะเด็กมันเข้ามาเอาของลำบาก เข้าใจไหม ไปพิมพ์คำว่าถุงแล้วกันแล้วก็ ชื่อ ที่อยู่เบอร์โทรจบเท่านั้นเอง เดี๋ยววันนี้ตอนเย็นเจ๊หมวยก็ส่งน้ำที่ประทานไปเนี่ย วันนี้ตอนเย็นนะแปลว่าล็อตต่อไปพรุ่งนี้เช้าส่งเข้าใจป่ะ นี่เมื่อเช้าเข้าห้องน้ำไป2 รอบเลย <laughs> 2 รอบแล้วกู ถ่ายออกมาหมดเลย จริงๆถ่ายมาแบบ ใครกินใกล้หมดทักมาก่อนนะเพราะว่าคนที่สั่งไปแล้วทานผมจะส่งให้ก่อนนะอย่างพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวก็ส่งให้พี่น้องพี่ดวงพร นะที่แน่ๆที่ติดค้างไว้2 ขวดต้องเอาไปก่อนเลย นะ ใครที่แบบทานอยู่อ่ะแล้วกำลังดีๆอ่ะเชื่อผม แล้วเดี๋ยวไอ้พี่น้องเนี่ยรู้สึกว่าจะไปตรวจมาที่27มั้ง แกจะไปตรวจค่าอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ อยากได้บ้างจังเลยอยากได้อะไรเจ๊ อยากได้อะไร ขวดนึงอ่ะประมาณ800 มิลลิลิตรนะ ประมาณ800นะ450 บาทค่าส่ง50ก็500อ่ะ นะขอบ้านเขียวอีกรอบ D.LOVE 168นะ นี่ D.LOVE 168กินดี ผมกินทุกวันน่ะ กินแล้วมันถ่าย เมื่อเช้าเนี่ย ผมนอน ตื่นมาเกือบตี 4อ่ะ คือนอนหลับยาวมากเมื่อวานนอนเร็วมากให้เตยทำหมูจุ่มให้ เตยทำซะแบบกูหลับ <laughs> หลับแบบเหมือนในตัวเนี่ยแม่งมีแต่หมูจุ่มเต็มตัวหมดเลยเช้ามาออกเกลี้ยงเลย
หมดเลยเหรอ
หมด เมื่อวาน
ถ้าหมูนั่นนะ
นั่นแหละหมดเกลี้ยงเลย
ป๊าบ
นั่งกิน 3 ทุ่มมั้งแล้วก็นอนตื่นมาอีกทีเกือบตี 4อ่ะ10 นาทีตี 4มั้งแล้วก็ไปพระแม่ธรณี เมื่อเช้านะ ชูรสเติมไหมไม่เติมไม่เติม ผมเป็นคนไม่กินชูรส <laughs> บ้าแหมเจริญอาหารแต่กินเยอะจริงนะโคตรเยอะเลย พึ่ง น้ำอะไรมันเป็นน้ำสมุนไพร อ่ะเดี๋ยวเล่ารอบเดียวแล้วกัน น้ำสมุนไพร ชื่อว่าทิพประทานมันเป็นน้ำที่เอาไว้ดื่มเป็นเป๊กนะก่อนอาหารเช้ากับก่อนนอน น้ำตัวนี้มันจะช่วยระเบิดไขมันที่มันอุดตันในเส้นเลือด ฉะนั้นคือ ระบบร่างกายที่มันเกิดขึ้น มันเกิดจากระบบของออกซิเจนในเส้นเลือดมันไหลเวียนไม่ปกติ แล้วโรคณปัจจุบันนี้ที่มีปัญหาในการเสียชีวิตเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยคือเส้นเลือดสมองตีบ เส้นเลือดสมองตีบเกิดจากอะไรเกิดจากไขมันที่มันอุดตันในเส้นเลือดนี่แหละออกซิเจนมันเลี้ยงสมองไม่พอ นะน้ำที่ประทานตัวนี้มันช่วยเกี่ยวกับเรื่องของลองโควิด นะใครที่เป็นลองโควิดคืออาการเหมือนเดียก่อนที่จะกินน้ำที่ประทานคือฉีดวัคซีนและปัญหาเกิดคือ เหนื่อยง่าย แม่งเหนื่อยง่ายอยู่ดีแบบเฮ้ยอะไรวะกูเป็นอะไรวะเนี่ย พอไป check up ก็ไปกลายว่าผมเป็นลองโควิด ผมก็เลย เอาน้ำที่ประทานเนี้ยมากินประมาณเกือบ2 ปีกว่าแล้วนะ กินเพื่อจะ ให้ร่างกายมันกลับมาเป็นปกตินะครับคนที่เป็นเบาหวานความดันโรคไตทานได้แต่แค่ครึ่งเป๊กก่อนอาหารเช้ากับก่อนนอน ใครที่มีประจำเดือนมาไม่ปกติดื่มได้ โรควัยทองนะอันนี้สำคัญนะกรดไหลย้อนอย่างเงี้ยดื่มได้ นะเหนื่อยง่ายตอนนี้ผมหายแล้วผมกินไอ้นี่แหละ กินไอ้นี่แหละเวลากินเนี่ย แค่ทำอย่างนี้เองไม่ต้องเขย่านะ เพราะตะกอนมันอยู่ข้างล่างถามคนที่เขากินเนี่ย มันถ่ายออกมานะเหมือนดีท็อกนะมันไม่เหมือนคนท้องร่วงนะ มันถ่ายออกมาหมดเลยนะไอ้ของเสีย ต้องเข้าใจก่อนว่าบางอย่างนะที่มันตกค้างในร่างกายอ่ะร่างกายขับเองไม่ได้นะครับ พวกเนี้ยมันเป็นสมุนไพรมันจะมาขับออกทั้งหมดเลย จริงๆมันจะขับออกทั้งหมดเลย เดือนหนึ่งขายเยอะมากเลยนะผมจะบอกให้ ถามคนที่ทานดีกว่าผมว่าในไลฟ์เนี่ยมีคนทานเยอะ ถามว่าเวลามันถ่ายเป็นไง มันถ่ายหมดเลยแล้วมันจะหายใจสะดวกมาก จริงๆเวลาถ่ายมันหายใจสะดวกร่างกายมันโฟมาก ฉะนั้นคือถ้าออกซิเจนในเลือดมันหมุนเวียนดีอวัยวะร่างกายแม่งดีหมด นะภูมิแพ้แม่งหายหมดอะ เมื่อก่อนผมเป็นภูมิแพ้นะจริงๆแล้วตอนนี้ผมมาได้นี่ผมก็ ชอบเลย มันเป็น calming oil